การให้เกียรติและการให้โอกาส และการดึงศักยภาพของแต่ละบุคคลมาให้เป็นประโยชน์ต่อชาติและแผ่นดินนั้น เป็นเรื่องที่น่าพึงกระทำและสังคมโลกกำลังให้ความสนใจ และกำลังมองหาโอกาสในการที่ทำให้คนเหล่านั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมนี้ค่ะ
หนูไม่ได้มองว่าความพิการเนี่ยเป็นปัญหาหรืออุปสรรคต่อการเรียนรู้เลย แค่เรามีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถเข้าไปค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆได้เลย มันไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะว่าเราจะแบบมีร่างกายแบบไหนจะสมบูรณ์พร้อมไหม แค่เราต้องการที่จะพัฒนาตัวเองเราก็สามารถทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจิดาภานิติวิรกุล ชื่อเล่นชื่อว่ามาปาง อายุ 19 ปีค่ะ ปัจจุบันนี้ศึกษาอยู่ชั้น ปวช ปีที่ 3 สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพระมหาไถ่พัทยาค่ะ ที่วิทยาลัยหนูนะคะ เป็นโรงเรียนสำหรับผู้พิการทางด้านร่างกายโดยเฉพาะเลยค่ะ เรียนฟรีอยู่ฟรีกินฟรีค่ะ มีที่พักให้แล้วก็จบไปมีงานทำค่ะ เน้นให้ ฝึกคุณภาพชีวิตให้ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด หนูเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ หรือที่เรียกว่า Spinal Muscular Atrophy ซึ่งหนูก็เป็นไทป์ 2 ค่ะ ก็คือเป็นตั้งแต่เกิดค่ะ หนูเนี่ยยิ่งโตขึ้นก็จะยิ่งอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ตามความพิการค่ะ เราก็ทำได้แค่ทำใจยอมรับอยู่กับมัน แล้วก็ยังไงมันก็รักษาไม่ได้ ที่หนูมาเลือกเรียนเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเหมาะกับคนพิการอย่างหนูค่ะ ตรงที่หนูนั่งทำคอมอยู่หน้าจอไม่ต้องเดินทางไปไหนมาไหน ตอนเข้ามาที่นี่ปีแรกค่ะ หนูได้เห็นรุ่นพี่ที่เขาทำเกี่ยวกับไอทีคือเขียนโปรแกรมกัน แล้วก็มีสมัครเข้าแข่งขันในกิจกรรมต่างๆ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่เขาเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบหนูด้วย มันก็เลยเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้หนูอยากจะแข่งหรือแบบเก่งแบบพี่เขาบ้าง ก็เลยตั้งเป้าหมายว่าแบบปีต่อไปเราก็แบบอยากจะลงสมัครแบบพี่เขาบ้างค่ะ ค่ะก็ในการแข่งขันนะคะมันจะมี4รายการด้วยกันค่ะมันจะมีแบ่งออกเป็นประเภทเดี่ยวแล้วก็ประเภททีมค่ะซึ่งในประเภททีมก็จะมี e-Creative Challenge หรือก็คือการเขียนโค้ดบังคับหุ่นยนต์รถอะค่ะให้วิ่งในแผนที่ แล้วก็ e-Content Challenge ซึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็ประเภทเดี่ยวก็คือ e-Live Math Challenge จะเป็นการ ใช้งานเว็บเบราว์เซอร์หรือการค้นหาข้อมูลในเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ แล้วก็ eTool Challenge ก็คือการทำ PowerPoint ค่ะ ซึ่งหนูก็ได้รับรางวัลกลับมา1เหรียญทองประเภททีม แล้วก็2เหรียญเงินประเภทเดี่ยวค่ะ วินาทีที่หนูชนะแล้วก็ได้เหรียญทองกลับมานะคะ คือตอนนั้นเนี่ยแบบรู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็แบบภูมิใจมากแบบ อยากจะร้องไห้เลย คือมันเหมือนเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่า หนึ่งเลยคือหนูได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ได้ทำให้ พ่อแม่ภูมิใจ แล้วก็แบบเป็นตัวแทนวิทยาลัยไปสร้างชื่อเสียงด้วยแบบเพื่อนๆก็ยินดีกับเรา เราเองก็ภูมิใจในตัวเองที่เราสามารถทำมันได้สำเร็จค่ะ พ่อแม่ก็ภูมิใจในตัวเรามากค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาก็ไม่คิดว่าเราจะแบบ ไปได้ไกลขนาดนี้ พอเราแบบทำได้สำเร็จสร้างความภูมิใจให้กับท่านได้ ท่านก็แบบดีใจมากค่ะ แล้วก็คอย support ตลอด
สำหรับน้องมะปรางนะครับเขาเป็นเด็กที่มีความพิเศษนะครับก็คือเขามีความมุ่งมั่น และก็มีความตั้งใจนะครับในการเรียนเป็นอย่างสูงนะครับ เมื่อเวลามีการแข่งขันหรือมีการประกวดต่างๆนะครับเขาก็จะให้ความสนใจแล้วก็สมัครร่วมทำการแข่งขันทุกรายการเลยครับ
ได้สิทธิ์ได้รับเงินคนพิการเป็นประจำทุกเดือนค่ะ ซึ่งเงินที่หนูได้ตรงนี้หนูก็นำฝากเข้าบัญชีไว้เพื่อสำหรับเป็นทุนการศึกษาในอนาคตของหนู แล้วก็เป็นทุนไว้สำหรับทำตามความฝันค่ะ
สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ถือบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถได้รับบริการด้านการแพทย์ดังต่อไปนี้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถรับบริการด้านสาธารณสุขของรัฐได้ทุกที่ทุกแห่ง โดยไม่ต้องมีหนังสือส่งต่อ การฟื้นฟูร่างกายสมรรถภาพทางการแพทย์ได้แก่ การฟื้นฟูการได้ยิน การฟื้นฟูการมองเห็น กายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัดเป็นต้น สามารถมีสิทธิได้รับอุปกรณ์ในการช่วยเหลือคนพิการเช่น อุปกรณ์เทียม อุปกรณ์เสริม ขาเทียมฟรี หรือเครื่องช่วยคนพิการเป็นต้น โดยไม่คิดมูลค่า ประกาศชี้แจงจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สืบเนื่องจากกรณีที่สื่อมวลชนได้มีการนำเสนอข่าว การเปิดรับบริจาคเงินผ่านทางชื่อบัญชี กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในประเทศไทย ประเภทบัญชีออมทรัพย์ โดยสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นจูรี่ เลขที่บัญชี 481-0140-024 ซึ่งอาจทำให้เกิดความสับสนและเข้าใจผิด เนื่องจากมีชื่อกองทุนที่ใกล้เคียงกัน จึงขอเรียนชี้แจงว่า ทางกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในประเทศไทย และไม่มีการเปิดรับบริจาคดังกล่าวแต่อย่างใด สนับสนุนการผลิตโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซคิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ